วันนี้ต้องบอกเลยครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะวันนี้เรามาเอาใจกับผู้ที่ชื่นชอบ และแสวงหาศาสตร์แห่งเมตตามหานิยม สุดยอดมหาเสน่ห์ขั้นสูงสุด ที่อยากจะมีติดตัวแต่บางคนนั้นกลับไม่มีเลย หรืออาจจะมีแต่ไม่มากพอ วันนี้ทางเพจศาสตร์มงคล เลยนำวัตถุมงคลมาช่วยเสริมในเรื่องนี้ครับ และที่ขาดไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยทีเดียว ที่จะทำให้สาริกาขลังหรือไม่ขลังได้นั้น คืออาจารย์ผู้เสกคาถาเมตตามหานิยม ลงพลังอาคมที่แรงกล้า โดยทางเพจพี่บอยเมืองนนท์นั้น ได้นับถืออาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอย่างมาก โดยทางเพจขอไม่แจ้งชื่อในตอนนี้นะครับ เพราะอาจารย์ได้ขอไว้ เพราะเหตุผลบางอย่าง บอกได้เลยครับว่า วิชาแก่นั้นมีทั้งขาวและดำ โดยหากเป็นสายเสน่ห์ของแกแล้ว เรียกได้ว่าแรงแบบสุดๆ ผมขอเอาชื่อเสียงเพจศาสตร์มงคลเป็นประกันเลย หากไม่ขลังอย่างที่พูด เรียกได้ว่า หากมีใครมีปัญหาเรื่องความรักในทุกๆด้าน หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องค้าขาย การเจรจาต่อรอง ต้องเข้าไปให้แกช่วยอยู่ตลอด ทางเพจศาสตร์มงคล รับรองได้เลยครับว่า สาริกานี้ จะต้องมีความเข้มขลังอย่างมาก และมันจะมากกว่าสาริกาทั่วๆไปอย่างแน่นอน รวมไปถึง เราได้มัดรวมสาริกากับสร้อยข้อมือหินธรรมชาติ เพราะมีความเชื่อว่าสาริกานั้นต้องเกาะอยู่กับกิ่งไม้ธรรมชาติ ถึงจะคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลา และไม่หนีไปไหนอย่างเด็ดขาด และนี่เป็นเคล็ดลับของศาสตร์มงคลเลยแหละครับ โดยมีผู้บูชาไปแล้วนั้น พบเจอประสบการณ์กันอย่างถ้วนหน้า ผมเองขอแสดงความยินดีอย่างมาก และนี่เป็นคาถาของอาจารย์ หากท่านได้รับแล้ว ท่องตามนี้ครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ พุทธา อเนนา มลิยา สุสังคเยมิ พุทธา อิริมลิยา สุสังคเยมิ พุทธา อิริปโย เขมะคุณนะ ปักเขสเมมะมิ อุณาโลมา ปันนะ วิชายเต ภาวนาขอสิ่งที่อยากจะได้ ได้ในทุกๆเรื่องครับ ส่วนเรื่องราคานั้น บูชาเพียง 965 บาทเท่านั้น บอกเลยครับว่า หากเทียบกับมวลสารและไม้มงคลแล้ว ถือว่าไม่แพงเลยแม้แต่นิดเดียว โดยทางเพจจะมีข้อมือแถมให้ และเลี่ยมกรอบน้ำมันแถมให้อีกด้วย บอกเลยครับ คุ้มแน่นอน ของดีไม่มีคำว่าถูกครับ ราคานี้สำหรับ 5 ท่านแรกเท่านั้น หากเกินแล้วขอปรับเป็น 1,650 บาทนะครับ ขอขอบคุณ ศาสตร์มงคล